สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ้าจ๋านะคะกับช่อง J CAR D วันนี้จ้าจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะสำหรับ FC คนไหนนะคะ ต้องการรถ7ที่นั่งนะคะ วันนี้น้องจ้าจ๋าเอา Isuzu Mu-X ปี 2020 ราคาไม่ถึง 800,000 บาทมาเสิร์ฟนะคะ กับรถสภาพสวยๆเกรด A พร้อมใช้งานค่ะนะคะ โดดเด่นมากนะคะ ได้ปีใหม่นะคะ ปี 2020 กันเลยทีเดียว แล้วราคาเนี่ยถูกด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท พร้อมสีขาวเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เครื่อง 1.9 ไดยูนิคนะคะสวยๆเลยค่ะ FC สภาพสดพร้อมใช้งานเลยนะคะ คนที่กำลังตามหาและอยากได้รถมือ 2 เกรด A นะคะ สภาพสวยๆนะคะ แล้ว warranty ให้แบบนี้นะคะ ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ภายนอกภายในสวยนะคะ FC นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวกระจกนะคะ หรือว่าตัวภายใน นะคะโฉมนี้นะคะได้เบาะหนังสีดำนะคะ ภายในสวยกริบนะคะ ภายในเดิมๆเลยนะคะ ได้จอนีนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แต่ว่ากุญแจนะคะยังเป็นแบบไขอยู่นะคะ ลูกค้านะคะ ใครสนใจรุ่นนี้จริงๆนะคะ ได้ปี 20 นะคะ ตัวเบาะได้พับในส่วนของปรับไฟฟ้านะคะ ลักษณะลายเบาะสวยๆเลยนะคะ FC นั่งสะดวกสบายมากๆนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ ลักษณะตัวเบาะนะ โครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ตัวรถนะคะ ตัวแผงประตูนะคะ รวมไปถึงตัวคานเสา A นะคะ ลักษณะตัวน็อตสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ คานเสา B ไม่มีรอยแกะรอยถอดของตัวน็อตนะคะ รอยประแจไม่มีแตะต้องแน่นอนนะคะ รถคันนี้โครงสร้างเดิมนะคะ ราคา 799,000 บาทนะคะ ลูกค้าอยากฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 17,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 17,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้กับรถสภาพใหม่ๆนะคะ น้องป้ายแดงนะคะ ตัวเบาะก็สภาพลักษณะอย่างที่ลูกค้าเห็นเลย นะคะ กระเป๋าด้านหลังเป็นกระเป๋าจิงโจ้นะ FC นะคะ เอาไปใช้งานต่อคุ้มๆยาวๆเลยนะคะ กับรถโครงสร้างสภาพเดิมแบบนี้นะ ถ้าลูกค้ามาดูรถตัวจริงนะคะ รับประกันเลยว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน แล้วก็ตรงปกนะคะ ส่วนตัวล้อนะคะ ได้ดิสสี่ล้อนะคะ ลายล้อเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวสี two-tone นะคะดำตัดกับสีเงินเมทัลลิก นะคะ ได้ตัวดิสสี่ล้อแล้วนะคะ แคสซีเดิมทั้งเส้นแน่นอนค่ะ FC ไม่มีอะไรแก้ไขดัดแปลงนะคะ ลักษณะตัวแก็บด้านข้างตัวรถที่เชื่อมต่อกันนะคะ ไม่มีการอ้าการง้างนะคะ ไฟท้ายนี่ก็สวยๆเดิมๆนะคะ ลักษณะตัวรถดูได้เลย ลูกค้าไม่ต้องมีกังวลว่ารถที่นี่นะคะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ เราคัดรถให้แล้ว แล้วก็ลักษณะโดดเด่นนะคะโฉมนี้ก็คือให้สปอยเลอร์นะคะ แล้วก็ กระจกไร้ฝ้านะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะตรงนี้ ตัวกันชนท้ายนะคะถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสีดำนะคะแต่กับสีรถสีขาวทำให้ดูสวยโดดเด่นแล้วก็ด้านล่างนะคะ ให้ในส่วนของ ล้ออะไหล่นะคะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยสังเกตเห็นได้เลยนะว่าสดใหม่นะคะไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะลูกค้า ตัวท่อตัวแหนบ รายละเอียดต่างๆไม่มีการเพิ่มเติมเสริมแต่งนะคะเน้น original โรงงาน ส่วนฝาท้ายนะคะโฉมนี้ ฝาท้ายโฉมนี้นะคะยังไม่ใช่ระบบ ไฟฟ้านะคะเราใช้เป็นระบบ manual อยู่ แต่ภายในนี่กว้างนะคะเหมาะกับคนที่มีครอบครัวแล้วก็ชอบเดินทางไกลนะคะราคาจับต้องได้นะคะแค่ 799,000 บาท รายได้อยู่ที่ 32,000 บาทเช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยนะคะ นะเอารถสวยๆไปใช้งานเลยค่ะลูกค้า ตัวรถสภาพตัวน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมนะคะรถไม่มีชนท้ายมาแน่นอนดูจากตัวน็อตแล้วนะคะลูกค้าท่อเก็บสายไฟตัวกระบอกโช้คนะคะตัวน็อต รายละเอียดเหล่านี้นะคะสำคัญนะลูกค้าดูรถมือสองนะคะ มาหาจ้าจ๋าได้ที่เพชรยนต์เดี๋ยวน้องจ้าจ๋าแนะนำให้นะคะถ้าสนใจติดต่อเข้ามานะคะเดี๋ยวจ้าจ๋าดูแลเคสให้จัดไฟแนนซ์ให้เอง แล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะก็จะมีที่นะคะเก็บสัมภาระให้นะ ช่องเก็บรองเท้านะคะถ้าเราพับเบาะนะคะพับเบาะลงเราก็เก็บสัมภาระได้เพิ่มเติมนะคะตรงด้านข้างนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยทั้งซ้ายขวา นะคะ คุ้มเลยนะคะนั่งสะดวกสบายด้วย body รถที่ใหญ่และกว้างขวาง นั่งและโอ่โถงนะคะสะดวกสบายแน่นอน ตัวรถคุ้มๆเลยนะคะกับรถราคา 799,000 บาททะเบียนตัวนี้ก็ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะลูกค้า บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะน้องจ๊ะจ๋าลงคลิปให้ลูกค้าดูแล้วนะคะกับรถเกรด A ที่ลูกค้าจะเอาไว้ใช้งาน จะเอาไว้ใช้ในครอบครัวหรือจะเป็นรถประจำตำแหน่งนะคะ เหมาะนะคะเพราะว่าตัวรถสวยนะคะด้วยสีขาวมุกและโครงสร้างรถเดิมทั้งคันนะคะ original โรงงานทั้งหมดนะคะ warranty เรามีให้อยู่แล้วลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะแคสซีเนี่ยจ๊ะจ๋าจะให้ดูทั้งสองฝั่งเลย แคสซีให้ดูทั้งสองฝั่งเลยค่ะ FC สภาพเดิมนะคะตัวดอกยางนะคะดอกยางนี้นะคะได้ยางปี 2023 เลยนะคะ FC ดอกยางยังเหลือๆนะเอาไปใช้งานต่อเลยนะคะ ตัวล้อแม็กทั้ง4ล้อนี่ก็ไม่มีรอยเบียดนะคะบันไดทางขึ้นเงาดำสวยเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าใครจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วหรือจะซื้อสดนะคะ เราจะมีการสปาให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะด้วยตัวรถสวยๆเลยนะคะลูกค้าดูชัดๆได้เลยนะ ดูชัดๆได้เลย สภาพเบาะไม่มีชำรุดแน่นอนนะคะ ลูกค้านั่งสะดวกสบายต่อได้เลย เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ ก็เป็นปรับไฟฟ้าแค่คนขับนะ คนนั่งข้างคนขับยังเป็นแบบ manual นะคะ ส่วนคอนโซลเกียร์เนี่ยก็ยังสภาพสวยๆกริบๆใหม่ๆนะคะ คอนโซลตรงกลางใหม่ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยแตกหักนะคะ ช่องแอร์ก็เช่นกัน ลักษณะเดิมๆค่ะ FC ใครสนใจคันนี้ติดต่อหาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์เบอร์ 063 423 5361 นะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะ ตรง headroom นะคะ ก็จะมีจอนะคะ เนนะคะ จอเล่นให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Mu-X นะคะ คันนี้มีให้แล้วนะคะ รุ่น The Onyx เนาะแผงประตูสีดำนะคะ เดิมๆสวยๆเลยนะคะ ฟังก์ชันก็ใช้ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อน รถ 7 ที่นั่งราคา 799,000 บาท ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของรถระดับพรีเมียมได้เลยนะ ราคาดีมากได้ปี 2020 เลยนะคะ ลูกค้านะ คันนี้นะคะจ๊ะจ๋าเดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์นะคะ ว่าไมล์เท่าไหร่นะคะ พร้อมกับชมห้องเครื่องกันค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ มาอยู่ที่ 119,589 กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยใสใหม่กริบจริงๆนะคะ ลักษณะตัวรถรายละเอียดต่างๆแล้วนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างเลยที่ลูกค้าเห็นนะคะ คือจะไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักให้ลูกค้ากังวลใจเลยนะคะ เรื่องรถมือสองทั้งทีและเป็นรถระดับพรีเมียมขนาดนี้นะคะ ลูกค้าไมล์ 119,589 กิโลเมตรลูกค้ารับได้นะคะไปเลยในราคา 799,000 บาทนะคะ มีโหมด auto stop ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันนะคะ มีโหมดกันลาดชันนะคะ พับกระจกนะคะ อัตโนมัติ ก็เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์นะคะ ตอนนี้จ้าจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่ค่ะ FC ช่วงระบบแอร์ระบบไฟ ระบบวิทยุเครื่องเสียงต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นระบบเครื่องยนต์ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีการตรวจสอบเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำเข้ามาแล้วก่อนจะส่งต่อให้ลูกค้านะคะ เราจะมีการเช็คถึง 274 รายการ เพราะฉะนั้น warranty ว่ารถที่นี่เกรด A จริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะ มาชมเครื่องยนต์กันเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์ขนาด 1.9 ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่ๆนะคะที่ 1 เลยนะคะ แล้วได้รถ7ที่นั่งไว้ใช้งาน ราคานี้จะจ๋าบอกเลยนะคะ ว่าสุดคุ้มมากๆนะคะ คุ้มจริงๆนะคะคานหน้าเดิมทั้งเส้นนะ เดิมทั้งเส้นเลยนะคะ โครงสร้างเดิมตัวคานด้านหน้านะคะ สภาพเดิมสภาพสวยกริบนะคะน็อตไม่มีขยับรอยขีดแต้มไม้จากโรงงานอยู่ครบนะคะ สายท่อหม้อน้ำนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่มีการขยับนะ รอยเพจนะคะพลาสติกยังไม่แกะออกเลยค่ะลูกค้า สภาพเดิมสวย น็อตยึดโคมไฟหน้านะคะ เดิมไม่มีขยับนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะน็อตฝากระโปรงเดิม นะฉนวนกันความร้อนอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้านัดเข้ามาดูรถกับน้องจ้าจ๋าได้เลยสวยๆนะคะ ติดต่อน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์เท่านั้นเลยนะคะ เห็นรถคันนี้นะคะจ้าจ๋าดูแลเคสให้ ส่วนเรื่องอาชีพนะคะจ้าจ๋าขอแจ้งไว้ก่อนเลยในกรณีลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอาชีพข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ค้าขาย หรือว่าจะเป็นอาชีพอิสระนะคะ ออกได้หมดเลยพนักงานบริษัทขับวินขับแก๊ปซื้อได้นะคะ แต่ว่าต้องดูว่ารายได้ของเรา2เท่าของค่างวดหรือไม่นะคะ ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ เอกสารยืนยันชัดเจนรายได้นะคะ ประเมินรายได้แล้ว สามารถผ่อนค่างวดรถได้อยู่ที่ 10,000 นะคะ ประมาณ 5,000 บาทเนี่ยนะคะ ประมาณ 15,000 16,000 เนี่ยนะคะ ก็เช่าซื้อคนเดียวได้สวยๆเลยนะคะ FC นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ไว้กับช่อง J CAR D ด้วยนะคะ ก็เป็นช่องของน้องจ๊ะจ๋าเองนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิม ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ฝาก FC เป็นกำลังใจและให้กำลังใจน้องจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ